อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสาม นะครับ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ เก้าโมงพอดีครับ เอ่อ แปดโมงห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่า เป็น เก้าโมงพอดีแล้วกัน แปดโมงห้าสิบเจ็ด ตอนนี้นะครับ เป็นขณะนี้เป็นเวลา เก้าโมงครับ เก้าโมงเช้านะครับ วันนี้ก็มาเอาไม้มาขายลดราคากันเลย เพราะว่า เอ่อ ไม้ใหญ่มันเยอะ แล้วก็ตอนนี้ดอกกำลังมาพราวๆเลย แล้วสวยๆอ่ะ ผมก็อยากจะปล่อยออกไป แล้วก็ตอนนี้ก็จะ ต้องจ่าย ต้องจ่ายค่ารถค่าอะไรแล้ว ก็เลยแบบ อืม ปล่อยไม้ ปล่อยไม้เพื่อ เพื่อเอาเงินไปใช้จ่าย ต่างๆ ภาระต่างๆ นานาที่ ที่มีอยู่ครับ ความรับผิดชอบที่จะต้องทำก็ต้อง ต้องรีบจ่ายครับนี่ สุริยันจันทรานะ ไม้ใหญ่กระถางสองปี๊บนะครับ ก็มีรากเส้นนี้กับรากใหม่ขึ้นแล้วนี่ รากเส้นนี้คือมันขดเข้าก็ต้องตัดออกแล้วก็สร้างรากใหม่ขึ้นนี่นี่เห็นไหม นี่ครับ ก็สร้างรากใหม่ขึ้นเพราะมันขดเข้าใต้ต้นแล้วรากมันจะเสียก็เลยต้องสร้างรากใหม่ขึ้นก็เรียบร้อยดีละ ครับ ก็รากขึ้นเรียบร้อยรอมันใหญ่แค่นั้นเอง สุริยันจันทรานะครับ แล้วก็มีสีของตอแดงจัดอย่างนี้นี่ก็อยู่เนื้อเดียวกันก็โอ้โหสวยเป็นสองสีในต้นเดียว และสุริยันจันทราต้นเนี้ย ท่านลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาที่บ้านหรือว่าที่จะไปส่งนะครับ สุริยันจันทราต้นเนี้ยดอกหอมนะ หอมอ่อนๆเหมือนจำปี อันนี้ผมพูดตรงๆเลย ครับเนี่ยขนาดมันบานเป็นอาทิตย์แล้วนะ มันยังมีกลิ่นอยู่เลยแรกๆนี่ตอนมันบานแรกๆนี่หอมอวนเลยตรงเนี้ย คือเป็นตอนได้อายุด้วยครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยให้อะไรครบครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูก่อนเลย นี่ ดูโขดหน้าไม้ดูหน้าไม้ใหญ่โตแดดมันแรงครับ ก็จะเห็นมืดๆหน่อยนะเนี่ยครับ ก็ให้ดอกแพรวๆนี่มีสีของตอ สีของตอก็สวย สีของที่เสียบสุริยันจันทราก็สวยเนี่ยครับ เนี่ยให้ดอกแพรวๆมากเลย ครับ ก็ตอนนั้นขายไปเท่าไหร่หกพันใช่ไหมเนี่ยครับ วันนี้ผมผมขาย ผมขอเท่าไหร่ดีอะผมขอขาย ห้าพันห้าแล้วกันครับ ลดไปห้าร้อยเลยครับ วันนี้ก็ ขอ ค่าส่งโลจิสติก อ่าห้าร้อยไว้ก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็คือ หกพัน พร้อมส่งโลจิสติกให้อะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้หรือต้องการก็จะมาต่อรองอีกก็ทักเข้ามาใน inbox เลยครับ คือท่านใดสนใจก็ทักทายมาเลยครับ ต่อรองราคาอะไรกันได้เลย เพราะว่า ไม้ใหญ่ทรงสวยแล้วก็หุ่นดีครับ แล้วก็เต็มกระถางสองปี๊บนะนี่ นี่เดี๋ยวดูเนี่ยผมเปิดโขด เปิดโขดขึ้นมานี่ยังเต็มๆอยู่เลยนะ คือต้องเปิดโขดเพราะว่าจะได้เห็นชัดความชัดเจนของมันว่า อ่าเนี่ยครับนี่ครับ กระถางสองปี๊บนะนี่ดู เต็มมากเต็มมาก สวยมากครับครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ ก็ขาย ห้าพันห้าร้อย ครับ ก็ขอค่าโลจิสติกห้าร้อยหรือ ครับ ท่านใดชอบก็ทักทายมาครับเนี่ย แดดมันแรงมาก อ่ะมาต้นที่สองต้นนี้ก็คือเป็นขาวตรงนี้ขอบชมพูนะ ดอกนี่มันขาวอมเหลืองนะ มันก็ไม่มีอ่ามันยังไงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูออกดอกทุกกิ่งทุกยอดครับนี่อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บแต่เต็มมาก ผมไม่มีกระถางใส่ครับ ไม่มีกระถางใส่ก็เลยต้องปล่อยมันแบบนี้ครับ ต้องถ่ายกระถางแล้วแต่มันให้ดอกผมก็ยังต้องเก็บมันไว้ นี่ครับขวดใหญ่ๆทรงอ้วนๆเลยเนี่ยสูงๆเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเทียบกับอะไรดีอะเอาเอาเอาเบอร์ดี้เอาเบอร์ดี้ผมเดินถือเบอร์ดี้ไปดีกว่านี่ ดู นี่ครับ ขวดใหญ่มากขวดใหญ่มากครับเนี่ยครับเอาไปใส่กระถางปี๊บหนึ่งสบายๆเลยครับ เอาไปใส่กระถางยี่สิบนิ้วอะครับยี่สิบนิ้วสบายๆเลย ต้นนี้ขอ ต้องขายพันหนึ่งอะผมขอแปดร้อยครับ แปดร้อย อี เอ็ม เอส ร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาทครับนี่ใหญ่โตนี่ครับให้ดอกสวย ให้ดอกสวยครับเป็นเนี่ยเป็นสี อมขาวอมเหลืองและมีขอบสีชมพูนะครับสวยมากคล้ายๆสีโอโรสนะครับแต่ว่าจะอ่อนกว่าครับ สวยมากเป็นไม้สีที่แบบอืมสีสวยจริงๆครับก็ขอขายแปดร้อย อี เอ็ม เอส ร้อยห้าสิบพัสดุก็ แปดสิบบาทครับแล้วก็มานี่ นี่นี่นี่ ไฉไลครับต่อญี่ปุ่นทรงสูงสวยๆนี่ก็ขอขายห้าร้อย อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับนี่อีกต้นหนึ่งนี่ นี่เป็นคาร์เนชั่น คาร์เนชั่นจะดอกสวยมากนี่ใครแดดมันอาจจะแรงเนี่ยครับคาร์เนชั่น ครับอันนี้ก็ขอขายแปดร้อยเลยครับวันนี้คือจะโละเลยโละเลยจะใช้เงินละขอขายแปดร้อยนี่อยู่ในกระถางนี่ยี่สิบนิ้ว ในกระถางยี่สิบนิ้วนะครับกระถางหนึ่งปี๊บอะครับเนี่ยครับกระถางยี่สิบนิ้วนะครับ เนี่ยครับโขดใหญ่ๆทรงสวยๆเลยครับกิ่งก้านดีนี่ดูชัดๆเลยเดี๋ยวนะผมจับจับกล้องดีๆก่อน เพราะว่าอ่าผมจะได้แบบเห็นชัดๆเนี่ยครับ ในกระถางยี่สิบนิ้วนะทรงสวยๆครับก็ขอขายขายแปดร้อยพอ ในดินมีอีกเยอะนะในดินมีอีกเพียบเลยเนี่ยครับ เปิดดูได้ครับไม่ได้ยกขึ้นมานี่ยกมาแค่ครึ่งเดียวเพราะว่ายกมากเดี๋ยวมันไม่ออกดอกเดี๋ยวมันทิ้งใบทิ้งดอกครับ ขอขายแปดร้อย อี เอ็ม เอส ร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเอา ต้นไม้ล้มละ <laughs> เยอะแยะไปหมดนี่นะครับนี่ก็ติดแล้วติดแล้วก็รอรอมันแทงแทงตูม เอามาอันนี้ใครจะเอาต้นนี้ไป ครับขายโละๆเลยเอา สูงแปดสิบเซนเนี่ย อ่าเคยขายแปดร้อยใช่ไหมขอเจ็ดร้อยนี่เจ็ดร้อยลดไปร้อยหนึ่งเจ็ดร้อย อี เอ็ม เอส ก็ร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาทท่านใดสนใจก็ ทักทายมาเลยครับอ่าผมก็จะขายปล่อยออกไปเลยนะ ง่ายๆเลยเจอต้นไหนขายหมดอ่ะนี่ซันตาคลอส ครับก็ ห้าพัน บาท อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุอ่า อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส เท่าไหร่อันนี้อันนี้เป็นโลจิสติกนะโลจิสติกสี่ร้อยครับใหญ่ๆสวยๆอันนี้ก็เหมือนกันครับ ห้าพัน บาทโลจิสติกก็สี่ร้อยครับเนี่ยทรงสวยๆนี่ทรงสวยมากทรงสวยมากครับ ก็ท่านใดชอบหรืออะไรมาต่อรองราคากันได้ครับลองคุยกันดูครับโอเคถูกใจก็ถูกใจกันก็เออลดราคากันไปครับเนี่ยครับทรงสวยๆกิ่งก้านดีทรงดีครับเนี่ยครับ ทรงสวยมากทรงสวยมากเอาไปวางประดับหน้าบ้านนี่โอ้โห สวยมากเนี่ยครับเป็นซันตาคลอสมีมีสามชั้นนะต้นนี้นะครับมีความพิเศษก็คือ มีสามชั้นมีสองชั้นนี่ เดี๋ยวหาสี่ชั้นไม่เจอมันจะมีสี่ชั้นด้วยแต่ว่าดอกมันจะใหญ่มากครับมันก็มีความพิเศษนะต้นนี้จะมีความเป็นพิเศษครับ กิ่งก้านทรงโขดใหญ่ๆครับก็ ห้าพัน บาทครับส่งโลจิสติกก็สี่ร้อยอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ใหญ่ๆนี่ดูโขดแต่ละโขดนี่ใหญ่ๆมากเลยนี่เต็มกระถางสองปี๊บนะเต็มเนี่ยล้นเนี่ย ล้นแล้วลงไม่ได้นี่ก็คือต้องเอาไปใส่กระถางแปดสิบอะครับเนี่ย ครับก็ก็ขาย ห้าพัน บาทครับ อี เอ็ม เอส เอ่อเอ่อโลจิสติกก็สี่ร้อยเหมือนกันครับใหญ่ๆอ้วนๆครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา อ่ะสุริยันจันทราต้นนี้นี่ดอกนี่เป็นไง ไหนดูดิ เนี่ยครับต้นนี้จะไม่หอมเพราะว่าตอมันยังเล็กอยู่แต่ต้นนู้นนะหอมแน่นอนครับเนี่ยครับ ใหญ่ๆอ้วนๆนี่กระถางปี๊บหนึ่งเต็มๆนะ เคยขายพันหนึ่งอ่ะแปดร้อยไปเลยครับนี่ วันนี้ขายโละๆเลยแปดร้อย อี เอ็ม เอส ร้อยห้าสิบครับพัสดุก็แปดสิบบาทครับนี่ สุริยันจันทรานะ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันครับใครชอบอะไรก็จำราคาไว้อ่ะเนี่ยเดี๋ยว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  ใครชอบก็แคปหน้าจอมาครับแปดร้อย อี เอ็ม เอส อ่าร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบอ่ะ มาพลอยประกายมั่งพลอยประกายตัวนี้ กล้องมันก็เกะกะนะบางที ขามเนี่ยครับพลอยประกายตัวนี้ครับเป็นไม้ทรงลีลานะ อยู่ในกระถางปี๊บหนึ่งครับเป็นทรงสูงลีลาสวยๆนี่กิ่งก้านยังแตกไม่เต็มที่นี่เพิ่งแตกเพิ่งมา เนี่ยครับทรงสวยๆนี่ก็ขายพันหนึ่งก็เหลือแปดร้อยครับถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายมาเป็นพลอยประกายไม้สายเก่าสีสวยๆครับ แล้วเป็นตอลีลาอย่างนี้ตอลีลาสวยๆครับ ก็อยู่นี่ก็คือยกมาก็ครึ่งเดียวครับเนี่ยครับดู ครับ เปิดโขดครึ่งเดียวเพราะว่าเปิดมากไม่ได้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยขนาดเปิดโขดแค่นี้นะยังทิ้งใบเลยเพราะมันร้อนจัด ร้อนจัดครับก็ต้องก็ต้องประมาณนึงพอให้พอรู้ว่าเอออันนี้ทรงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอขายแปดร้อย อี เอ็ม เอส ก็ร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาทครับใครชอบก็มาต่อรองราคากันได้ ครับมีอะไรก็บอกกันเลยครับตรงๆกันไปเลยอันนี้อันนี้ อันนี้ของ คุณอะไรนะอันนี้ก็รับไปแล้วรอ รอโอนเงินนะครับนี่ครับเป็นเป็นสองต้นนี้ สองสีในต้นเดียวรวมสีตอก็เป็นสามสีครับอะไรนะคุณน้อยเออใช่ไหมผมจำจำไม่ได้คือ คุณคุณเฟิร์นหรือคุณน้อยอะไรเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับสองต้นนี้ก็เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ละเนี่ยครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นโกลเด้นเยียนะครับอ่าอันนี้เป็นโกลเด้นเยียกับ อ่าพญาเพิ่มทรัพย์อันนี้เป็นโกลเด้นเยียกับแดงอุดมทรัพย์ <laughs> ซับซับทั้งนั้นเลยรวมสีตอก็เป็นต้นละสามสีครับครับอันนี้ก็ของคุณน้อยละของของของคุณเฟิร์นละอ่ะมานี่สีทองอย่างนี้ ครับก็ขอขาย สองพัน บาทครับเอาเงินมาหมุนมันกำไรกำไรอะไรมันไม่เท่าไหร่หรอกครับเฉลี่ยออกมาแล้วก็คือผมพอละ คือจะจะไม่ค่อยมีต้นสีทองมาแล้วครับหมดรอบนี้ก็ไม่ทำแล้วเพราะว่า เสียหายกับกำไรนี่เอามารวมกันนี่เสียหายเยอะกว่าครับก็คือกว่าจะได้แบบนี้ เราต้องเสียไม้ไปตั้งหลายต้นกว่าจะได้ไม้แบบนี้มาต้นหนึ่งครับสีทองอย่างนี้ เขาขอขาย สองพัน บาท อี เอ็ม เอส ก็สองร้อย ครับต้นนู้นอีกต้นนะครับก็ขาย สองพัน บาทเหมือนกัน อี เอ็ม เอส ก็สองร้อยอันนู้นใหญ่กว่า อันนู้นใหญ่กว่าแต่อันนี้ชัดกว่า ครับผมอ่ะสามต้นพันครับแดงอุดมทรัพย์นี่ ใหญ่ๆสวยๆแดงอุดมทรัพย์อ่าโกลเด้นเยียนี่ แล้วก็ม่วงครับนี่ครับ สามต้นนี้ใครชอบก็มาสามต้นพันต้นเดียวสี่ร้อยอันนี้ต้นละ สี่ร้อยครับใหญ่ๆสวยๆนี่ นี่ชมพูทรัพย์เจริญมีเหลืองเอ่อพญาเพิ่มทรัพย์แดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วก็ อะไรเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็น พระรถเมรีนะครับตอใหญ่ๆนี่ตอใหญ่ๆนี่กิ่งก้านยาวๆนี่เห็นไหมก็ต้นละสี่ร้อยครับอ่ะอันนี้สีหนึ่งครับเนี่ยครับต้นละสี่ร้อยใหญ่ๆเลยท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะอันนี้ ขายโละๆแล้วเนี่ยแดงเออเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับอืมลดน้ำไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ คือมันให้ดอกมันก็ทิ้งใบอย่างนี้แหละอ่ะ อันนี้เอาไปไปใครจะเอาเจ็ดร้อย อี เอ็ม เอส ก็ร้อยห้าสิบครับนี่กระถางสามสิบเซนนะ ก็ขวดหน้าก็จะเป็น <laughs> เป็นสีโดนความร้อนหน่อยก็จะเป็นคล้ายๆสีทองอันนี้ถ้าอาบแดดสักสองเดือนก็จะเป็นคล้ายๆเอาทองมาแต้มครับ ก็เป็นมงคลหน่อยสวยดีครับก็เจ็ดร้อยครับอ่ะอันนี้แปดร้อยก็เหลือเจ็ดร้อยเหมือนกันครับเท่าๆกันเลย ครับอันนี้ลูกค้ารับแล้วรอส่งนะครับอืมอันนี้ก็สวยครับ ก็ ต่อยังเล็กอยู่ก็ขอเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยนะครับใครชอบอันไหนก็ทักทายมาเลยครับ อ่ะอันนี้ก็สวยนี่ อันนี้อันนี้ ผมขอขาย หนึ่งพัน บาทนะครับเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงอย่างนี้อยู่ในกระถางแปดเหลี่ยมครับเป็นไม้ทรงบอนไซทรงสวยๆนะครับ ก็ขอขาย แปดพัน บาทครับเออขอขาย หนึ่งพัน บาทนะครับเป็น แดงตัวนี้อ่าเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับสวยๆเลย ครับอันนี้ก็คือเคยขายแปดร้อยเนี่ยครับแปดร้อยบาท เยี่ยมเนี่ยครับเป็นบัวชมพูให้ดอกอย่างนี้เลยนะ ให้ดอกใหญ่ๆเลยนี่ ต้นนี้มีลักษณะพิเศษก็คือนี่เป็นท่านั่งขัดสมาธิด้วยขัดสมาธิด้วยครับนี่ครับหน้าไม้อยู่นี้ ครับก็สวยๆเลยครับก็ขอขายแปดร้อย อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยเอ่อ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุก็ แปดสิบบาทครับแล้วก็นี่ เหลืองเพิ่มทรัพย์ครับต้นนี้สีทองเลยเป็นต้น ตอฮอลแลนด์ ต้นสุดท้ายที่ทำต้นสีทองนะครับเพราะว่ามันเสียหายเยอะนี่กว่าจะเอามาฟื้นคืนได้นี่โอ้โหเป็นปีเลยกว่าจะให้ใบให้ดอกนึกว่าตายซะแล้วเพราะว่ามัน มันมันมันไม่แตกรากไม่แตกอะไรเลยเพราะว่าเราเอาไปอาบแดดแล้วก็ให้ปุ๋ย เยอะเพื่อจะให้มันเป็นต้นสีทองตอนนั้นอยากทำนะครับก็เสียหายก็กว่าจะกลับฟื้นคืนมาได้นี่ก็แย่เลยแต่ว่าก็ได้ความเป็นสีทองมา ครับอันนี้ก็ขอขายแปดร้อยครับ อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบครับอ่ะแดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ อ๋อสวยๆครับนี่ นี่ต้นหนึ่งครับ ครับสวยๆเลยกิ่งก้านดีแต่โขดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ขาย อ่ะขายต้นละสี่ร้อยแล้วกัน อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทครับถ้าใครรับทั้งสองต้นนี้ก็ขอค่าส่งก็ ขอเท่าไหร่ขอร้อยเดียวครับอ่าขอต้นละสี่ร้อยแล้วขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ร้อยเดียวนี่คู่กันเลยไปทรงสวยๆพอกันครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับอ่ะต้นนี้ก็ยังอยู่ เคยขายเท่าไหร่พันหนึ่งใช่ไหมอ่ะมาเอาไปเลยครับ เท่าไหร่ดี แปดร้อย อี เอ็ม เอส ก็ ร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาทครับลดไปเลยครับสองร้อยครับนี่ครับ ดอกมาเต็มๆทรงสวยๆอยู่ในกระถางปี๊บหนึ่งใหญ่ๆนี่ ครับขายโลโลขายถูกๆเลยนี่ นี่ครับ ก็เป็นไฉไลนะครับตอใหญ่ในกระถางยี่สิบนิ้วนะครับก็ขายพันหนึ่งแดงอุดมทรัพย์ก็ตอใหญ่ๆในกระถางยี่สิบนิ้วก็พันหนึ่งโกลเด้นเยียต้นนี้นี่ครับสวยๆใหญ่ๆอยู่ในกระถางสิบแปดครับ ครับใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ใหญ่มากครับก็พันหนึ่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุเอ้ย อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็ร้อยหนึ่งครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมา อ่ะขายโละแล้วครับวันนี้ ขายโละเลย เอามาแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ ครึ่งปี๊บสวยๆเอาไปเลยครับหกร้อย หกร้อยนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุแปดสิบครับเนี่ยครับใหญ่ๆสวยๆอ้วนๆนี่หกร้อยเอาไปเลย อ่ะ มาสามต้นห้าร้อยนี่ยังมียังมีกี่ต้น สี่สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสามสี่สิบห้าสิบห้าต้นนี้ สิบห้าต้นนี้นะครับใหญ่ๆบลึบบลับบลับบลึบเนี่ยไปใส่กระถางสิบนิ้วสิบสองนิ้วได้เลยขึ้นสิบสอง สิบห้ายังได้เลยเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย ดินแทบจะไม่มีละก็เนี่ย ขายโละเลยนะขายขอ สองพัน บาทเนี่ยขอค่าโลจิสติกสามร้อยโลจิสติกนะครับไม่ส่ง อี เอ็ม เอส นะครับเพราะ อี เอ็ม เอส ไปไม่ได้แน่ คือ อี เอ็ม เอส ค่าส่ง อี เอ็ม เอส นี่ห้าหกร้อยแน่ก็คือไม่ไหวครับก็คือขอโลจิสติกจะช้ากว่ากันหน่อยนึง ช้ากันวันนึงครับก็ขอโลจิสติกสามร้อยนะครับมีสิบห้าต้นท่านใดสนใจก็รับมา ครับไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเนี่ยครับสวยๆเลยคะสีคะดอกคะแบบมีโขดขนาดเนี้ย คุ้มขนาดไหนครับขอ สองพัน บาท โลจิสติกสามร้อยอ่ะนี้ แดงอุดมทรัพย์ครับนี่ แดงอุดมทรัพย์ แดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วก็ม่วงอ่ะอันนี้ก็สามต้นพันเหมือนกันอ่ะ ขายถูกๆอ่ะอันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้เคยขายแปดร้อยก็เจ็ดร้อยครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาท กลับมา ท่านใดสนใจอันไหนก็ทักทายมาอ่ะไปไปเลยอันนี้ โคตรใหญ่ๆนี่ใส่กระถางอันนี้อ่ะเจ็ดร้อยไป ครับเนี่ยครับพันหนึ่งไม่ขายขายเจ็ดร้อยมา ครับก็แคปหน้าจอเลยครับใครใครชอบไหนก็แคปหน้าจอมาครับเนี่ยครับ แคปหน้าจอมาครับเนี่ยครับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยไป เนี่ยครับสามต้นพันเนี่ยครับสามต้นนี้นะ ม่วงทรัพย์เศรษฐีแล้วก็แดงอุดมทรัพย์นี่สามต้นพันนี่ อ่ะมาอันนี้มา นี่บัวชมพูอันนี้ต้นหนึ่งโขดสวยๆกลมๆใหญ่ๆนี่ อ่ะเจ็ดร้อยไป เจ็ดร้อยนะครับอ่ะอันนี้นี่ แดเอ่อเหลืองเพิ่มทรัพย์เบอร์สองนะครับก็เหลืองจัดๆอย่างนี้ครับ เมื่อวานลงเก้าร้อยนะวันนี้ลดลงไปร้อยหนึ่งเหลือแปดร้อยครับแปดร้อยท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะมานี่ นี่ครับอ่า ขาวจันทาวันนั้นลงไว้เจ็ดร้อยนะลดไปอีกร้อยหนึ่งหกร้อยครับ ก็ อี เอ็ม เอส ร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาสิบห้าต้นพันยังมีนะครับก็ไม่ขอลง เพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งทั้งกระถางอะไรด้วยมันจุกจิกก็เอาไว้ก่อน อ่ามาใครจะเอาต้นนี้ ต้นนี้ไม่ลดนะครับก็แปดร้อยก็ยืนยันแปดร้อยครับแปดสิบเซนจะเมตรอยู่แล้วอีกเดือนเดียวก็เมตรแล้วครับ ก็ยืนยันแปดร้อย อี เอ็ม เอส ร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ดู เป็นไงต้นนี้เดี๋ยวรอนี่ครับแทงละแทงละ ก็เดี๋ยวจะดูพุ่มตามธรรมชาติครับจะไม่ตัดทดแม่อะไรทั้งนั้นครับสวยๆก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้มีหลายติ๊บมีอีกโอ้โหเยอะแยะครับแต่ว่าเอาแค่เฉพาะเฉพาะขายแค่เฉพาะเฉพาะให้หมดอ่ะข้างหลังนี่เจ็ดร้อยมาขาวจันทาเจ็ดร้อย อู้ใหญ่จังเลยอ่ะ ลดราคาอ่ะลดให้ร้อยนึงครับอ่ะเจ็ดร้อยพูดไปแล้วนะเจ็ดร้อยครับนี่ อันนี้ก็เจ็ดร้อยอ่ะพูดไปแล้วเนี่ยมีต้นนู้นแหละไม่ลดอันนี้ลดให้ต้นละร้อยแล้วครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา นี่อาราบิคัมนี่ อาราบิคัมหน้าวังนี่ใครสนใจก็ทักทายมาผมเปิดไว้ที่ต้นละ สองพันห้าร้อย นะ นี่ครับใหญ่ๆนี่กระถางยี่กระถางสองปี๊บก้นตื้นอ่ะเท่าไหร่ยี่สิบห้านิ้วใช่ไหมนั่นน่ะทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเนี่ยมีต้นสีทองอยู่สองต้นครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาผมเปิดไว้ต้นละ สองพันห้าร้อย ท่านใดชอบอะไรก็มาลดหลั่นราคาก็มาพูดกันเลยนี่มีต้นสีทองอันนี้ เห็นไหมแล้วอันนี้อันนี้ทิ้งใบจะออกดอก ครับก็เริ่มทิ้งใบเนี่ย ท้องแต่ปลายกิ่งยันปลายรากเนี่ยถ้าอันนี้เป็นสีธรรมดาเนี่ยดูรู้เลยเห็นไหมครับจะออกเขียว เขียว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 อันนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับก็จะดูแตกต่างเนี่ยใครมาเห็นด้วยตาก็จะเห็นความแตกต่าง ชัดเจนครับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นี่ สถานีต่อไปครับ <laughs> อ่า อะไรนะไฉไลต้นนี้ครับก็เดี๋ยวรอดูดอกให้ชื่นใจก่อนครับแล้วก็ขายครับเนี่ยครับสวยมากกระถางสองปี๊บ ถามยี่สิบนิ้วนะมังกรตัวเก่า อ่ะมาห้าพันบาทครับนี่สวยมากนี่ออกดอกเป็นพวงนี่เห็นไหม นี่ไม้ธรรมชาตินะครับกิ่งย้อยๆใครชอบแนวนี้เอาไปเลยห้าพันบาทอ่ะอันนี้สามพันบาทนี่ใหญ่ๆโตๆนี่สีแดงสองชั้นอันนู้นสีแดงสามชั้น ครับใหญ่ๆโตๆครับอันนี้ อันนี้เท่าไหร่สามพันบาทอ่ะอันนั้นห้าพันบาทครับมีวันนี้ก็มานำเสนอเท่านี้ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะอันนี้อ่ะสีขาวอันนี้นี่กระถางใหญ่ๆสองปี๊บ ห้าพันห้าครับราคานี้ตายตัวละก็คือขายเลยครับอืม ลดไปห้าร้อยอ่ะลดไปพันกว่าบาทครับผมเปิดไว้เจ็ดพันเนี่ย ขายห้าพันห้าครับมาท่านใดสนใจก็ทักทายไป ครับ ขาวหิมะนะครับนี่ดู ดูดอกครับนี่ไม่ใช่ดอกรุ่นไม่ใช่ดอกนี่ครับดอกนี่ครับเป็นดอกตัวขาวหิมะเลยครับ เป็นไง สวยๆเลย ห้าพันห้างดต่อแล้วนะครับห้าพันห้าโลจิสติกอีกห้าร้อยครับเนี่ยครับ พุ่มสวยๆกิ่งดีๆโขดใหญ่ๆเนี่ยเต็มกระถางสองปี๊บนี่ยังไม่ได้ยกขึ้นมาอีกครึ่งนะเอาแค่มาเปิดโขดมาดูเฉยๆว่าเออมันใช้ได้จริงๆครับ ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาดูพุ่มเกินพุ่มเกินกระถางอะครับเอาไปใส่กระถางเมตรสบายๆครับแปดสิบเซนก็ได้เมตรก็ได้เอาที่ถนัดเลยครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ